ตอนแรกอะค่ะอาการหนักมากปวดหัวเข่าได้มาทานเบต้าแคได้สักไม่ถึง2เดือนอาการปวดอาการดังหายไปค่ะแล้วดีขึ้นเยอะเลยใช้ชีวิตประจำวันสบายมากจริงๆผมมีปัญหาเรื่องกระดูกนครับนะับเนื่องจากว่าเป็นนักฟุตบอลพอเราเลิกเล่นอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะปวดข้อปวดกระดูกจนกระทั่งัาย่านะครับแล้วไลองทานดูพอทานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันดีขึ้นครับดีขึ้นนะฮะดีขึ้นครับเมื่อก่อนนะ แบบยืนทํากับข้าวเดินขึ้นบันไดอะไรอย่างงี้ยดิฉันจะปวดหัวเข่ามากแต่ตอนนี้นะคะสบายมากค่ะอาการปวดนั้นไม่ไม่มีกเลยอะค่ะ่ะค่ะลูกสาวบอกว่าคุณแม่กลับมาเป็นสาวอีกครั้งเยยับตัวเนี่ยลำบากมากเลยค่ะปวดแข้งปวดขาจะเดินไปไหนก็เดินลําบากคนที่อยากจะไปไหนบ้านสามชั้นนี่ขึ้นไปไม่ถึงเลยค่ะอยู่ในชั้นล่างแค่เดียวดีนี้นะตั้งแต่ทานเวตคลไปอะค่ะเดินเร่อย ไปเที่ยวกับลูกเดินนำหน้าไปเลย่ลูกต่างไม่ทันเเราไม่ทันเลยค่ะาแม่หายไปไหนนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่ได้สัมผัสกับลูกค้าของเบต้าแคลนะครับเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทําไมสินค้าถึงได้ขายดีเพราะทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อทานแล้วเนี่ยอาการดีขึ้นอาการปวดตามข้อตามกระดูกไี่หายไปและทุกคนก็ยังจะบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนอื่นต่อด้วยครับรีบโทรเลยนะครับเบต้าแคลช่วยคุณได้